เลยท่านจะนั่งอยู่ตรงนี้ถ้าท่านไม่บรรลุเนี่ยก็ขอให้ท่านายไปในพื้นที่ตรงนี้จะไม่ขอลุกขึ้นมาอีกนะคะหลังจากนั้นประมาณหลังเที่ยงคืนไปยามหนึ่งยามสองยามสามพระอ,องค์ก็ทรงสำเร็จนะคะสมาธิระดับสูงไถไปเรื่อยๆจนกลายเป็นผู้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณจนมีความเชื่ออย่างแน่วแน่แล้วดังนั้นต้นพระศรีมหาโพธิ์ในปัตติกาลยังอยู่ในรัฐพิหารนะคะเมืองขยา รัฐพิหารประเทศอินเดียในปัจจุบันก็ยังมีร่องรอยที่ทําสมาธิของพระพุทธเจ้าอยู่แม่น้ำเนรัญชาละก็ยังมีที่พระพุทธเจ้านั่งรับถาดทองคําก็ยังมีบานของนางสุชาดาก็ยังปรากฏอยู่และทามงคั้ศิริก็ยังปรากฏอยู่ดังนั้นเรื่องราวเหล่านี้นานมาแล้วเกือบ2,600ปีมีตัวตนจริงพระพุทธเจ้ามีตัวตนจริงมีที่มาจริงมีที่ มีเส้นทางของการประเพียเพียพระพุทธเจ้าจริงนะคะดังนั้นเรื่องราวของศาสนาพุทธนะาเกิดโดยสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้จึงถือว่าเป็นบุคคลในประวัติศาสตร,ร์จริงที่สามารถอ้างจริงและเชื่อถือได้นั่นเองอันนี้ก็จะเป็นจุดที่2องต่อไปเราจะไปจุดที่3แล้วก็ไป้า้ไมน์แมปปิ้งไปจากแถวหน้าเลย